สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเรืองนกทานะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็มีลูกค้าทางไกลนะครับได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องคูโบต้า ZT 180 พัทนะครับเป็นรุ่นมอเตอร์สตาร์ทนะครับไม่มีไฟหน้านะครับ ลูกค้าอยู่ที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงนะครับจังหวัดเชียงรายนี่ครับได้โทรมาสั่งซื้อนะครับจังหวัดเชียงราย เปิดเครื่องให้น้อง นะครับเดี๋ยวแกะกล่องให้ดูนะครับ เครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ ร้านเราก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ เครื่องนี้ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ อยู่ไกลมากนะครับอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่ครับแกะออกมาก็ประมาณนี้ครับ จะมีหมวกนะครับให้แล้วก็มี เสื้อยืดนะครับด้านในนี้ แล้วก็มีเครื่องมือนะครับพวกประแจนะครับ เหล็กยึดนะครับ ปลายถ้อยเสียผงกันสนิมนะครับ ออกเลยบัด ระวังถือเครื่องได้ระวังถือเครื่องได้นะว่า จับไป เอาแพ็คมาอย่างดีนะครับค่อนข้างจะแกะยากหน่อย นะครับ คูโบต้า ZT 180นะครับ180จะมีอยู่2รุ่นนะครับ รุ่นมอเตอร์สตาร์ทไม่มีไฟหน้าแล้วก็รุ่น ติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับมีสายขั้วบวกขั้วลบให้ รุ่นมือหมุนจะไม่มีนะครับ ไม่มีรุ่นมือหมุนนะครับ เขาไม่ผลิตมานะครับผม แต่ว่าก็ใช้มือหมุนได้เหมือนกันนะครับรุ่นนี้ หาเหล็กดึงไปได้เดี๋ยวมันไข่ เอาเจ้าขี่รถไปเจ้าฟังดิฟังบลูทูธวะ มันเด้งออกวะ
มันนั่นเฮ็ดไปแล้ว
มันเด้งออกประจำเลยวะ
ว่าเฮ็ดไปแล้ว อัน มันไอไป กักไว้เห็นว่า ตัววงกบการตั้งค่าไว้มันขีดเครื่องหมายแดงๆผ่านไป
บ่
มันเขาไปเอาออกแล้ว จะโลอ่ะแสนโล ฮะ จักแล้วเปิดเบิ่งดู เขาว่าเขาอยู่แล้วเขาว่า ไปก็นอกก็เดียวเว้ย ช่วงว่าแฮกมือละพันโลพันโลหมดอะไปอ่ะ ไก่
PEM 1408ก็เข้ามาแล้วนะครับนี่ PEM ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อได้นะครับนี่ PEM เครื่อง ZT 108เอ้ยเครื่อง ZT 140นะครับ ตัวนี้ นี่ครับเข้ามาทั้งหมด2ชุดนะครับ2คันนะครับ PM มีชุดโรตารี่ปั่นแถมให้แล้วก็มีชุดพานไถนะครับ นี่มาดูกันครับนี่ ZT 180นะครับ มอเตอร์สตาร์ท
เอาลงเอาลงไปเอาลง ลงเลย
ไม่มีไฟหน้านะครับ
นะ แยันวะ
ยังสวยครับ นี่ เป็นเครื่อง Direct Injection นะครับ นี่ครับ Direct นะครับ รองรับน้ำมัน B20 ได้ด้วยนะครับ นี่ครับมีหลอดน้ำมันบอก ด้วยนะครับ ว่าน้ำมันอยู่ขนาดไหนครับ
เพราะว่าช่วงนั้นเขาแดงเนี่ยเขาแดงส่งของเนี่ยบอก
รับประกัน3 ปีเต็มนะครับผมคุณภาพ3 ปีครับ มีศูนย์ service ทั่วไทยนะครับ เครื่องคูโบต้านี้ครับ สำหรับคูโบต้านะครับ ครับอีกฝั่งหนึ่ง เติม
ไม่ตั้งเรือถูกไหม โอ้ย
น้ำมันเครื่องนะครับ
มันบ่ถึงรุ่นเนี่ย มันต้องมาตรฐานเนี่ย ต้องมาตรฐานโลกมันแก่ได้เวลาแดง
น้ำมันเครื่องก็ แถมมาให้นะครับแถมน้ำมันเครื่องมาให้ด้วย4 ลิตรนะครับผม4 ลิตร เติมน้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเครื่องนี้ทางร้านจะเติมไปให้เรียบร้อยนะครับจะลองเครื่องเรียบร้อย กรองอากาศด้านหลังนี่ทางร้านจะยังไม่ได้เติมใส่ให้นะครับน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวลูกค้าไปเติมเองอยู่ที่บ้านลูกค้านะครับผม เพราะว่าเวลาขนส่ง นะครับ ทางไปรษณีย์น้ำมันเครื่องอาจจะ หกหรือไหลออกมาได้นะครับ ของแท้ได้มันเนี่ยเนี่ย ห้าบาทเลยเว้ยเจ้ายังมึงบอกว่ะ
เจ้าแล้วเลย
ไหนอย่าดูถูกข่อยเด้ นะ
ลงมาลองเลย
<laughs> อืด หนักเห็นวะตัวเจ้าแกล้งข่อยแล้วนี่ <laughs> มันสีออกแล้วมันหมดเลย ขนาดมือใส่นี่
ตัวมีขวาเนาะ
<laughs> พอดีแล้วน้อง เติมน้ำมันเป็นน้ำมัน ดีเซล B7 นะครับที่เติมให้นะครับ ทางร้านก็จะลองให้ประมาณครึ่งถังนะครับ
ลาดแดงหรอ ยังอยู่ เวลาว่าแต่มันเครื่องจะไปตะแคงไหมออกมาไหมเจ็บ ยังลงกับหลาบอื่นที่ใช่
มันยังซ้ำกันตัวเนาะ
เวลาวัน
เดี๋ยวเช็คน้ำมันเครื่องดูนะครับ อยู่ใน เกณฑ์วัดพอดีหรือเปล่า พอดีแล้วครับผม จะมีขีดบอกนะครับ ปิดให้อยู่วะ
นี่คือแบบนี้แหละ
<laughs>
อย่างลูกค้าโทรมาหรอกเปิดอะไร
มีเด้
ทั้งอะไร
บอเปิด ลูกค้าไปฮอดบ้านอ่ะโทรมาว่า ฟ้าหมอน้ำนี่ เออ เพิ่นบ่เคยเปิด เออมันบ่กด อันนี้ก็ฟ้าน้อยหน่อย
สั่งดิ สั่งมาไว้ดิ
รุ่นนี้วะ
สั่งมาไว้ดิ
กระจิตเดียว
แม่น
ได้ว่าไง
สั่งมาไว้ดิ
นี่ครับ ฝาหม้อน้ำนะครับ
ใส่น้ำมูกอะไร
เล็กนิดเดียวนะครับตัวนี้ ฝาหม้อน้ำ
เดี๋ยว ไอ้เหี้ยไปสั่ง
แต่หม้อน้ำนี่น่าจะใหญ่มากนะครับนี่ ได้แล้วบัส เร็ว เอาผงกันสนิมเลยผงเร็ว เอาผงกันเติมใส่ควันนั่นเฮ้ย เติมสักวันนี่ เออ หาอยู่นี่ เดี๋ยวเติมผงกันสนิมให้นะครับนี่ โอเค น้ำมาใส่เข้ามาเนี่ย
ยังอีก
เติมน้ำใส่หม้อน้ำนะครับ เอาเติม น้ำมันเครื่องก็นี่ครับ4 ลิตรนะครับ ก็ เติมไปก็ ประมาณเท่าไหร่3 ลิตรครึ่งเนาะ3 ลิตรครึ่งนะครับผม เติมนี่ประมาณ3 ลิตรครึ่งนะครับ เหลือไว้นิดนึงนะครับ จะมีขีดบอกด้านข้างนะครับ เดี๋ยวไปเติมใส่กรองอากาศด้านหลังด้วยนะครับผม เดี๋ยวแก้คันเร่งนิดนึงนะครับ เพราะว่าคันเร่งเขา ล็อกตึงมาเลยครับ เดี๋ยวให้ขยับให้นิดนึงครับ
แปด
มันขยับได้ปะล่ะ ได้เลยตามจริงร่อง
ออกเลยออกเลยไอ้มันลื่นไปเลย เรื่อยๆแล้วมันลื่นไปเลยเกือบหัว เบียดดังเลย เบียดดังดัง แล้ว เสียบพวก
คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าเรารีวิวตั้งแต่ เริ่มแกะกล่องใหม่เลยครับ
มันมาเข้าศูนย์บอก เรื่องเข้าศูนย์เนี่ยเขาลากเบรกแล้วมัน เขาลากเบรกหลังคุณครับ เองอ่ะไม่เองหรอก
<laughs> เดี๋ยวขั้นนี้ค่อยเสียเอาไปอัปเดตซอฟต์แวร์อยู่นี่
เปลี่ยนกล่องเปลี่ยนอย่างเปลี่ยนกล่อง
เอาบัตรไม่ได้แล้วบ่นี่ ได้แล้วบ่ ไม่ <laughs> จะคันดนแล้วไหมล่ะ <laughs> 14 นาทีเลยนี่
ช่างผู้ทำงาน
<laughs>
ประสบการณ์
หมุนไปหมุนมาอยู่นะ
เยอะ เยอะ
มันบ่เขาล็อกบ่หรือจังไดเด้นี่
เขาล็อกว่า
ห่วย มันแก้มาแก้จังไดซั่น
เยอะเขาล็อกแล้ว
ข้างหน้าเลย
เยอะ
ห่วยเพิ่นนี่เว้ย
ว่าเขาให้ไว้ได้
เบิ่งมาได้เบิ่งนะ
เอ้ย
บ่ซั่นบ่แล้วง่ายเด้อ เดี๋ยวช่างใหญ่ดูนะครับ ว่านไปผู้เดียวไป
ลูกเมีย
อ๋อ
ไปเลย
ไปเลย <laughs> ลอยยาวเลย <laughs> เมื่อวานก็นี่ครับไปส่งลูกค้าไปส่งขุบนะครับขุบตีดินนะครับ เอารถคันนี้ครับไปเมื่อวานไปส่งอยู่ที่ชัยภูมินะครับขุบตีดินแล้วก็ ล้อเหล็กนะครับ ลูกค้าโทรมาสั่งที่ชัยภูมิ วันอาทิตย์ไปใส่ก่อน
เล่นแต่
นั่นแต่งอยู่ใส่ก่อน
โอเค โคราช
เขมราช ผมว่าเอาพาดไปเลยบ่ เอาคุบไหมเอาพาด
ขาดเลยเนี่ย
เสียคือเนาะเอาไปยังไงเนาะ2 เมตรไกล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 บ่ไกลบ่ออกมาไกลบ่
ออก
ทั้งขาง
ของขาย
ออกทั้งขางเลยบ่
ประมาณ ศอก
เอาเอกเอาอะไรกึ่งกลางเอามันบ่
ทางละศอก
ขาละศอกมันบ่
แต่ว่าอันนี้
พ่อตำรวจบ่
พวก
ว่าไง มันถามบ่
10 นิ้ว 10 นิ้วย่อมือขึ้นมาผ่านตลอด
<laughs> ชิมนิว ครับครับสิ
โอ้ย
ครับ
นี่ก็ไปกับพี่อีก
ยกไปก่อนนะดิ
เนี่ยไปว่า
โอเคเรียบร้อยครับทีนี้เดี๋ยว มาลองเครื่องนะครับให้ลูกค้า กันครับ คูโบต้า ZT 180 พัด18แรงนะครับ นี่ลูกค้าจะ เอาไปใช้งาน น่าจะใส่อีแตนหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจครับ ส่วนมากก็ใส่อีแตนกันนะครับ นี่นะครับเสียง อิดอิดอิดเสียงหัวฉีดนะครับ ติดแล้วครับ เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ เสียงเครื่องเดินเบานะครับ เรียบร้อยครับผมนี่ครับ ลองเครื่องเรียบร้อยนะครับทีนี้ เดี๋ยวแพ็คสินค้าเข้าลังครับลัง ก็ส่งทางลูกค้าทางไปรษณีย์นะครับ เก็บเงินปลายทางอำเภอ ยังเฮ้ลืมละ อำเภอยังเฮ้ เชียงรายนะ อำเภอแม่ฟ้าหลวงนะครับแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับผมทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 081-120-6955 ครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับมีเวลามีคลิปดีๆนะมานำเสนอนะครับผมจะได้ดูได้ทันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับ